คุณลาลา ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวก็สิส่งอิหยังฝากคุณลาลาเนาะคุณลาลามักกินอิหยังเนาะ เอาอิหยังส่งให้คุณลาลาเนาะ <laughs> 30ถึงไทยว่าซั่น30ถึงไทย โอ้ โอ้ my friend ยังบ่ทันไปทางใด my friend ยังอยู่อยู่ตั่ว <laughs> บ่ต้องค่ะโอนโอเค bye bye my friend ขอบ thank you you so much See you next time bye see you next time ไปธุระก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่บัวขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวน้องก็ลงแล้วล่ะน้องเอาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวน้องก็จบก็ลงแล้ว ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณซุคนเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ จักหน่อยน้องก็ลงแล้วล่ะ เดี๋ยวคุณดาเลาก็สิขึ้นไลฟ์อีก สิได้ไปเบิ่งย้อนหลังให้ล่ะพี่น้องเอ้ยไปบ่ทันไลฟ์ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ <laughs> บ้านนี้ก็บ่ทันขึ้นไลฟ์อยู่ญ้อนหยัง บ่ทันไปเติมเน็ต <laughs> เลยบ่ทันได้ไปเติมเน็ตอยู่ เป็นโรคซับจางบ่ได้ไปเติมเน็ต <laughs> โรคซับจางเลยบ่ได้ทันได้เติมเน็ต <laughs> 4-5 นาทีก็ลงแล้วล่ะเพราะว่า อันเอาครึ่งชั่วโมงเนาะ4-5 นาทีก็ลงแล้วล่ะ มันเข้ามา เสียงเหี่ยมจับๆอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ <laughs> คุณลาลาว่าอย่าลืมส่งที่อยู่ให้เด้อ <laughs> วันที่30ลาลาก็ไปฮอด อันนั่นดอกพะนะ <laughs> ไปฮอดเมืองไทยวันที่30เดือนนี้ล่ะเลาสิมาเดือนนี้ล่ะ เดือนตุลา เดือนตุลาวันที่29ออกเดินทางมาฮอดพี้ก็วันที่30มาถึงกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครมาเยี่ยมบ้านน่ะเนาะเลาอยู่ร้อยเอ็ด เลาก็ไป เลาก็อยู่กรุงเทพก่อนก็จั่งค่อยสิไปบ้าน ทีหลัง สิมาครอบครัวเลาล่ะเลาไม่เคยมาจักเทื่อ ถึงเมืองไทยวันที่ 30 30 ถึงไทย ขี่รถ คันแม่นเฮาก็ขี่รถเบิดมื้อเนาะ นี่ขี่เครื่องบินเนาะ ขี่เครื่องบินก็เบิดมื้อคือกันเนาะ ขี่เครื่องบิน ไกลแล้วเนาะ ฟินแลนด์เนาะ ฟินแลนด์ แต่ว่าฟินแลนด์สิบ่ไกลปานอเมริกาดอกเนาะ อเมริกาไกลกว่าเนาะ อเมริกาไกลกว่าฟินแลนด์ ฟินแลนด์สิบ่ไกลปานใดดอก เพราะว่า 29 ออกเดินทางวันที่ 30 มาฮอดเนี่ย ก็แสดงว่าฟินแลนด์ใกล้กว่าอเมริกาเนาะ ใกล้กว่า จั่งว่าจักสิได้กินข้าวกับหยัง ยายไปเบิ่งก่อน กินข้าวกับหยังบ่ กับข้าวยายบ่หลายปานใด ไปเบิ่งจักหน่อยก่อน มื้อเช้านี้ยายก็มาเอาปลาขี้โก ซุมว่าสิซื้อไปให้แม่ยาย ยายก็เลยเอากลับซื้อไปให้อันลูกนะ อุทิศนะ ไอ้อุทิศก็เลยเอาไปจี่กินสามตัวมื้อเช้านี้ เอาไปทอดกินสามตัว บ่มีหยังกินหลาย ยายก็เลยเอาปลาขี้โกไปทอดกินนั่นนะ เดี๋ยวอีกก็สิซื้อไปเพิ่มอีกอยู่ ส่งไปผู้นั้นผู้นี้ ส่งไปผู้เดียวก็บ่ได้ อย่างน้อยก็ส่งสามคน เป็นจั่งซั้น ส่งสามคนเลย ส่งให้ไอ้สุนำแหน่ แม่นำแหน่ อุทิศนำแหน่ ก็สิส่งไปให้ ส่งให้ลูกอัน ให้ปิ๋วนำ ลูกหลานน้อยนะ ส่งไปหลาน